สวัสดีครับ ผมนายพีรวัฒน์ นรสิงห์ วันนี้จะมาสรุปวัสดุก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างแบ่งออกได้เป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือวัสดุก่อสร้างทั่วไป เช่น ไม้ หิน และทราย เป็นต้น วัสดุมุงหลังคา เช่น สังกะสี และกระเบื้องมุงหลังคา และวัสดุปูพื้น เช่น ปาเก้ และกระเบื้องปูพื้น เป็นต้น ไม้ เป็นวัสดุก่อสร้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น เครื่องเรือน ที่พักอาศัย ที่พักอาศัย และอุปกรณ์การเกษตร เป็นต้น โครงสร้างต้นไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญ ได้แก่ ใจกลาง แก่นไม้ กระพี้ ทางเลี้ยงลำต้น เส้นรัศมี วงปี และเปลือก เป็นต้น ไม้อัด หรือไม้อัดสลับชั้น ไม้อัดหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการประกอบสมดุล โดยการนำไม้บางนำไม้บางหลายแผ่นมาประกอบให้ยึดติดด้วยกาว ลักษณะที่สำคัญคือการจัดให้ไม้บางแต่ละแผ่นมีแนวเสี้ยนขวางตั้งฉากกัน เพื่อเพิ่มคุณสมบัติทางความแข็งแรงและลดการขยายตัวหรือหดตัวในระนาบของแผ่นไม้ให้น้อยที่สุด แผ่นไม้อัดแบ่งออกได้เป็นสามประเภท คือ ใช้งานภายนอก ใช้งานภายใน ใช้งานภายใน และใช้งานชั่วคราว อิฐ อิฐเป็นวัสดุก่อสร้างที่เกิดจากการผสมทราย ดิน ถ่าน และแกลบ อัดบดให้เป็นดินเหนียว แน่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยม นำไปตากให้แห้ง และนำไปเผาอบให้สุก เพื่อใช้ในการก่อสร้างกำแพง ผนังบ้าน พักอาศัย ชนิดของอิฐ เช่น อิฐมอญ อิฐบางบัวทอง อิฐเคลือบ อิฐบล็อก อิฐแก้ว และอิฐทนไฟ หิน หมายถึงมวลของเหล็กที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวกันหรือหลายชนิด รวมตัวกันอยู่ ตามธรรมชาติสิ่งมีชีวิต เมื่อตายลงทับถมเป็นตะกอนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หินส่วนใหญ่บนเปลือกโลกจึงประกอบด้วยแร่ต่างๆ เช่น ตระกูลซิลิเกต ตระกูลคาร์บอเนต เป็นต้น หินแบ่งออกได้เป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือ หินอัคนี หินตะกอน หินแปร ทราย ทรายคือเมล็ดของแร่ต่างๆ ที่เป็นวัสดุในงานเป็นที่ใช้เป็นส่วนผสมของคอนกรีต ทรายจะเป็นเม็ดเล็กๆ ที่แตกแยกออกมาจากหิน โดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน สอง มิลลิเมตร ถ้าโตกว่านี้จะเรียกว่ากรวด ปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์หมายถึง เป็นวัสดุที่ใช้ในงานปูนทุกประเภท โดยเป็นผงละเอียดเมื่อนำไปผสมกับน้ำในปริมาณที่พอดี ซึ่งจะเกิดการจับตัวหรือแข็งตัวเกาะติดแน่นกับวัสดุที่ใช้นำไปผสม แบ่งได้ออกเป็นสามชนิดใหญ่ๆ ปูนขาว วัตถุดิบที่มีส่วนประกอบวัตวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์แบ่งออกได้เป็นสามชนิดใหญ่ๆ วัตถุดิบที่มีส่วนประกอบของปูนขาว วัตถุดิบที่มีส่วนประกอบของดินดำ วัตถุดิบปรับแต่งคุณสมบัติ ปูนขาวคือวัสดุที่ใช้ในงานก่อสร้างได้มาจากการเผาหิน แล้วบดให้เป็นผงใช้ยึดประสานหินเพื่อปรับค่าความเป็นกรดด่างของดิน คอนกรีตคือวัสดุก่อสร้างชนิดหนึ่ง โดยประกอบส่วนโดยประกอบด้วยส่วนผสมสองสองส่วนคือวัสดุประสานได้แก่ปูนซีเมนต์กับน้ำผสมกับวัสดุได้แก่ทรายหินหรือกรวด เมื่อนำมาผสมกันจะคงสภาพเหลวอยู่ช่วงเวลาหนึ่งซึ่งนานพอที่จะนำไปเทลงในแบบหล่อที่มีรูปตามต้องการ เมื่อคอนกรีตแข็งตัวเต็มที่แล้วจะมีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้น ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ